ครับได้รับสินค้าแล้วนะครับนี่นะครับสั่งมาอีก 5 ตัวนะครับของ hikSemi นะครับเหลืองสวยงามโอเคนะครับแล้วก็มาลองติดตั้งนะครับ ตอนนี้ลองลงโปรแกรมดูแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ นี่เลยนะครับมันก็จะเป็น SSD hikSemi นะครับแบบนี้เลยนะครับเราก็แกะออกมานะครับรูปร่างแบบนี้นะครับก็เอามาเปลี่ยนกับเครื่องรุ่นเก่าๆนะเครื่อง10 ปีอย่างเงี้ยนะครับใส่ SSD ไปผมว่าแรงขึ้นแน่นอนนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับลงโปรแกรมก่อนนะครับกดโปรแกรมลงไปก่อนนะครับแล้วก็ลองใช้งานลองเปิดนะโอเค เดี๋ยวมาดูนะครับอ่ะผมเปิดนี่เลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไวไหมนะครับอันนี้ test แค่ run โปรแกรมอย่างเดียวนะครับ1 2 3นะครับ ไปแล้วนะครับ3 วินะครับ ยิ่งรุ่นใหม่ๆผมว่าเขาเร็วขึ้นนะไวขึ้นนะครับใช้งานดีขึ้น นะครับ นี่เลยนะครับก็เข้าโปรแกรมเปิดได้เลยนะครับเนี่ยเปิดไวลั่นไวนะครับสเปค SSD 120 จิกนะราคาเบาๆนะครับ3ใบแดงนะครับราคาเบาๆ3ใบแดงโอเคนะครับท่านใดสนใจนะกดสั่งที่ตะกร้านะครับก่อนสินค้าจะเหลือน้อยนะครับก่อนจะหมดนะนี่เลย นะครับ SSD hikSemi โอเคครับกดสั่งที่ตะกร้าได้สวัสดีครับ